สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันเนาะแล้วก็ มะนาวมารีวิวรถยนต์ Honda นะคะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda City รุ่น เอส วี ค่ะ สีขาวมุกค่ะ เป็นรถของลูกค้ามะนาวเองนะคะ ที่จะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ รุ่นนี้ City เอส วี นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีขาวมุกบวกค่าสีเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวมาจากชัยภูมิเลยนะคะ มารับรถด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมะนาวติดตั้งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากฟิล์มนะคะ ฟิล์มที่มะนาวให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ ลูกค้าเลือกความเข้มค่ะบานหน้าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สำหรับรอบคันคันนี้นะคะ ติด ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับด้านหน้ารถยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ จริงๆอ่ะมะนาวมีโปรนะคะ ฟรีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ หรือว่าให้ลูกค้าเลือกสเกิร์ตรอบคันนะคะ ซึ่งลูกค้ามะนาวเลือกเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าราคาขายนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับด้านหน้ารถยนต์นะคะ ติดตั้งอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะด้านหน้าเป็นของเทียบเคียงค่ะ จะเรียกว่าสเกิร์ตหน้าโมไอนะคะ แล้วก็สำหรับด้านข้างนะคะ ที่มะนาวให้ลูกค้าค่ะ จะเป็น Modulo แท้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สามารถสั่งทำสีได้นะ ว่าจะทำเป็นสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ หรือว่าจะทำเป็นสีตัดขาวดำแบบนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับรุ่น เอส วี นะคะ เป็นล้อแม็กมาให้แล้วนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็ของแถมภายนอกเพิ่มเติมนะคะ ที่มะนาวแถมให้ลูกค้าตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าคิ้วตกแต่ง ซุ้มล้อหน้านะคะ เป็นของแท้เช่นเดียวกัน สำหรับมือจับประตูของรุ่น เอส วี นะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ คันนี้นะคะไม่ได้ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มนะคะ แล้วก็สำหรับบริเวณด้านท้ายของรถยนต์ค่ะ ที่ติดตั้งให้ลูกค้าค่ะ จะเป็นสเกิร์ตแบบท่อคู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตแบบเทียบเคียงนะคะ แล้วก็มะนาวฟรีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สองจุดให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ เวลาที่เราถอยรถนะคะ สัญญาณก็จะดังเตือนให้เรานั่นเอง แล้วก็สำหรับสปอยเลอร์นะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นสปอยเลอร์ไฟเบรกของแท้ Modulo นะคะ คันนี้ลูกค้ามะนาวซื้อเพิ่มเติมนะคะ แบบที่แถมให้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้แบบนี้เนาะ ก็แน่นอนค่ะมะนาวละมีราคาพิเศษให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งอุปกรณ์ไปพร้อมนะคะ ก่อนที่เราจะรับรถก็จะมีราคาพิเศษให้ค่ะ สำหรับของแถมอื่นๆนะคะ ก็จะมีถาดท้ายนะคะ ถาดท้ายสัมภาระนะคะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นถุงเครื่องมือนะคะ เปิดใต้ถาดท้ายมานะคะ จะมี ยางอะไหล่รถยนต์นะคะ แล้วก็มีชุดเครื่องมือแม่แรงนั่นเอง ถาดท้ายของแท้นะคะที่มะนาวให้ลูกค้า เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ มีมาให้จากโรงงานแล้วไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะสำหรับลูก สำหรับลูกค้านะคะที่ ออกรถกับมะนาวนะคะ มะนาวจะฟรีในส่วนของ คิ้วบันไดนะคะ แบบ แอล อี ดี ให้ลักษณะแบบนี้นะคะ แอล อี ดี ของแท้จะมีไฟสีขาวติดอยู่ที่คู่บริเวณคู่หน้านะคะ ตรงคำว่าสัญลักษณ์คำว่า City ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมะนาวนำมารีวิวให้ได้ชมก่อนเนาะมะนาวฟรีในส่วนของไฟส่องสว่างเท้านะคะ กล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แสงอาจจะเยอะอาจจะทำให้ไม่เห็นไฟส่องสว่างเท้านะคะ ก็ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าต้องการออกรถยนต์รุ่นอื่นๆนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวมะนาวทิ้งไลน์แอดไว้ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามะนาวจะมารีวิวรถยนต์รุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ